การขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาล ด้านการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำของสังคม สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย มอบหมายให้ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสมุทรสาคร ดำเนินการจัดทำโครงการ กศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โดยใช้กลยุทธ์ รุกถึงที่ ลุยถึงถิ่น เพื่อเป็นการติดตามค้นหากลุ่มเป้าหมายคนพิการถึงชานเรือน โดยใช้โปรแกรมสารสนเทศแคปเปอร์ เป็นเครื่องมือในการเก็บรวมข้อมูล ปักหมุดผู้พิการถึงชานเรือน ซึ่งเป็นการสำรวจและรวบรวมข้อมูลกลุ่มเป้าหมายคนพิการ และนำเข้าสู่ระบบการศึกษา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับกศน.จังหวัดสมุทรสาครนะคะ วันนี้นะคะดิฉันนะคะก็จะมาพาไปพบนักศึกษานะคะ ที่เป็นนักศึกษาผู้พิการทางการเคลื่อนไหวนะคะ ในสังกัดกศน.ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ เรามาพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือนักศึกษากศน.ตำบลชัยมงคลนะคะ ลองแนะนำชื่อให้กับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายแก้วงามทิพย์นะครับ อายุ 21 ปีครับ เรียนอยู่กศน.ตำบลชัยมงคลครับ
ก็เป็นนักศึกษาตำบลชัยมงคลนะชื่อเล่นว่าแก้วใช่ไหมคะไหนลองแนะนำสิคะว่า
ใช่ครับ
เกิดที่ไหนโตมาที่ไหน
เกิดประเทศพม่าครับผม เกิดพม่าแล้วก็มาโตที่ไทย
โตที่ไทย
ใช่ครับ
เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุ 12 ปีครับ
แล้วได้เรียนในระบบไหมคะ
ไม่ได้เรียนครับ
อ้าวแล้วตอนนั้นเข้ามาแล้วทำอะไร
เข้ามาก็ทำงานเลยครับ
ทำงานเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มาอยู่ที่เชียงราย
ใช่ครับ
แล้วเดินทางมาที่สมุทรสาครเมื่อไหร่
ประมาณปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ทำไมถึงพลาดโอกาสจากการเรียน
ก็ตอนนั้นไม่รู้ภาษาไทยเนี่ยครับ
ไม่ได้รู้ภาษาอ้าวแล้วเวลาการใช้ชีวิตในประจำวันนะคะใช้ชีวิตกันยังไง
ใช่ ก็มีคนบ้านเดียวกันเนี่ยครับทำงานกับคนบ้านเดียวกันก็
ก็จะพูดได้
พูดกันได้ใช่
พูดภาษาพม่า
ใช่
หรือว่าภาษา
ก็ภาษาไทยใหญ่เนี่ย
อ๋อเป็นคนไทยใหญ่
ใช่ครับ
แล้วคิดยังไงถึงได้มาเรียนเข้าสู่ระบบการศึกษาค่ะ
ก็อยากมีความรู้อย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากนำความรู้ไปใช้อย่างเงี้ย
ขอถามก่อนที่จะเข้ามาเรียนกศน.เนี่ยก็คือไม่เคยได้รับการศึกษาเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับไม่เคยได้รับการศึกษา
ก็คือที่นี่เป็นที่แรก
ใช่ครับที่แรก
แล้วเราเรียนระดับอะไรเอ่ย
อยู่ประถมศึกษาครับผม
ประถมศึกษาเพิ่งเข้ามาเรียนหรือว่ามาเรียนนานแล้วคะ
เพิ่งเข้ามาเรียนครับผม
ได้ปีกว่าๆ
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงครับ
หรือยังไม่ถึงปีเลยก็คือเข้าเทอมนี้เทอมแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเทอมนี้เทอมแรก
แล้วการใช้ชีวิตในห้องเรียน ในเมื่อเพื่อนที่มาเรียนคือคนไทยซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่
แล้วแก้วก็จะเป็นคนไทยใหญ่ใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ครับ
การสื่อสารปกติ
ใช่ครับการสื่อสารก็ปกติครับคุยกันรู้ได้
แล้วที่เข้ามาเรียนกศนเนี่ยก็คือจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ
และที่ทำงานก็คือพูดภาษาไทย
ใช่ครับที่ทำงานก็พูดภาษาไทยบ้าง
เราสามารถอ่านออกไหมคะ
อ่านได้ครับพออ่านได้อยู่แต่เขียนไม่ค่อยคล่อง ไม่ค่อยได้
แล้ว ที่มาเรียนกศนคืออยากได้รับภาษาให้มากขึ้นเพื่อจะใช้ในชีวิตประจำวันเนาะแล้วเราเมื่อจบกศนไปแล้วคาดหวังอยากได้อะไรไหม
ใช่ครับ อยากได้ความรู้แล้วก็ อาชีพเสริมเนี่ยครับ
อยากทำอาชีพอะไรเอ่ย
ช่างตัดผม
ช่างตัดผมอ๋อกศนก็มีเปิดอาชีพช่างตัดผมนะคะลองถามอาจารย์เนาะว่าเราจะเข้าสู่ระบบความต้องการเนี่ยอยากเป็นช่างตัดผมต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ครับผม
มีอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ได้พลาดโอกาสไหม
แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ไม่มีโอกาสได้เรียนในระบบนะครับแล้วก็หันมาเรียนกศนอย่างนี้ก็ได้นะครับ
โอเคค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทางแก้วนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลนะคะ
ครับผม ครับผม
ขอให้ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษานะคะแล้วก็อย่าลืมไปต่ออาชีพเนาะเผื่อจะมีอาชีพอะไรใหม่ๆเข้ามาสนใจนะคะวันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับสวัสดี